สวัสดี
สวัสดีครับ
โฟกัสค่ะแล้วก็พี่พิมแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่น map Livetopia เย้
เย้
map Livetopia นะคะทุกคนได้มีการอัปเดตใหม่นะคะทุกคนเป็นบ้านใหม่ค่ะพ่อนี่แล้วคือเราจะไม่ได้สร้างแบบว่าบ้านแบบนี้ในที่ธรรมดานะคะพ่อเราจะไปสร้างที่เมืองหิมะ
รีโทเปีย อ๋อ ว้าว
เพราะว่าก็จะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วใช่ไหมคะพี่ฟิล์ม
เมืองหิมะเลยเหรอ อ๋อ โอเค
นั่นแหละค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราก็จะไปสร้างบ้านที่นู่นกันนะคะทุกคนแต่ก่อนไปนะคะก็ขอกินคุกกี้กันแล้วกันไปพี่ฟิล์มพร้อมยัง
พร้อมแล้วแต่พิมพ์
โอ้
โอ้เดี๋ยวนะ
ขอแต่งตัวนิดนึง
พี่ฟิล์มแต่งธีมแบบว่า
พี่วีไม่ใช่หน้าร้อนเนี่ยนี่ฮาวายปะเนี่ย
ไม่ครับเราชิลได้ครับ
พี่ฟิล์มคะพี่ฟิล์มคะอันนี้มันพี่ฟิล์มรับรองพี่ฟิล์มไปที่นู่นนี่คือพี่ฟิล์มหนาวมากเลยนะคะ
โอ้ยไม่หนาวหรอก
ได้ข่าวว่าที่นั่นมีห้องลับอยู่นะ
ใช
ใช่เห่รอ
นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวโฟกัสจะบอกเลยนะที่บ้านที่เราไปสร้างเนี่ยจะเป็นบ้านหลังนี้ค่ะพ่อเป็นบ้านที่อัปเดตใหม่ค่ะ
หลังไหนครับ หลังแรกด้านบนซ้ายมือนะครับผม
ใช่ค่ะไปพี่ฟิล์มเดี๋ยวพี่ฟิล์มตามโฟกัสมาเลยนะคะเดี๋ยวโฟกัสขอ พี่ฟิล์มคะพี่ฟิล์มมาที่บ้านแล้วพี่ฟิล์มก็มาบ้านหลังที่80นะคะ
เนี่ยเหรอ
นี่แหละ
พี่วีมาถึงแล้ว
เย้ เว้ย
เป็นไงพี่วีหนาวไหมเนี่ย
ตัวโคตรใหญ่เลยดูดิ
ดูตัวพี่ฟิล์มดิ
เดี๋ยว
โอ้ไททัน
ไม่รู้ละวันนี้ใครใหญ่มาจากไหนนะโฟกัสบอกว่าจะย่อให้เล็กลงตัวเหลือตัวเจียวเท่านี้
โอเค
คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ห้องละถ้าเกิดเราไปห้องลับเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนคือตัวจะเล็กนะคะ ทุกคน
หรอ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดตัวเล็กเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเล่นซ่อนแอบกับพี่ฟิล์มซ่อนแอบแบบว่าตัวเล็กคือที่โฟกัสจะให้ดูบ้านก่อนนะคะว่าใหญ่ขนาด
หรอ
โอ
ไหน้
โอ
แล้วคือจะหากั้นเจอไหม
ใจ
ภารกิจวันนี้ก็คือการไปทำให้ตัวเล็กลงแล้วก็เข้าไปห้องลับนั้น
โอเค
ใช่ค่ะมา
ไปหากัน
พร้อมแล้วพี่ฟิล์มมาเร็วค่ะ
ไปไปไป
อันดับแรกนะคะทุกคนให้ทุกคนเข้าไปที่ห้องน้ำตรงนี้เลยนะคะใกล้ๆลิฟต์ตรงนี้เลยเข้าไปใช่ไหมคะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมอ่ะแล้วเขาคือเขาจะให้เราหมุนนะคะทุกคนหมุน
ทำไมอ่ะอาบน้ำเหรอ เฮ้ยเผลอกดไปแล้ว
แล้วก็หมุนอย่างนี้
อ๋อหมุนให้มัน
หมุนอย่างนี้นะคะ ทุกคนให้อันนี้ตรงนะแล้วส่วนอันนี้นะคะ
อ๋อ
ทุกคนก็ให้ตรงประมาณนี้แล้วก็จะมีนี่
ท่อออกมาตรงนี้นะไหน
แล้วพี่ฟิล์ม
ฮะ
หลีกๆเพื่อนๆดูนี่ นี่คือท่ออย่างงี้ท่อมาริโอปะเนี่ย
นั่นสิแล้วให้ทุกคนนะคะหยิบอันนี้มานะคะยาวิเศษแล้วพี่ฟิล์มก็กดอันที่สองอะค่ะตรงเนี้ย
นั่นสิ
แล้วก็ทุกคนกินน้ำเขียวนะ
ฮะกินอะไรนะ
ตรงนั้นน่ะตรง F อะพี่ฟิล์มตัว F อะ F
นี่นะพี่พิมพ์ใหญ่ขนาดไหนก็จะย่อลงนะดูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ F F
อ๋อ
นี่
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย
ตัวกระจิ๋วเดียว
คือป้าทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปอ่ะไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
พี่ฟิล์ม
โทษทีไปกดนั้นทำไมวินตามไปนะ
โอเค
ว้าว
เฮ้ยเล็กลงแบบ double นะเนี่ย
กลายเป็นตัวจิ๋วหุยถูกความ
อุ้ย คือนี่นะคะทุกคนเข้ามาคือเขาก็จะให้เราเล่นเกมพี่ฟิล์มมาใหญ่ดันมันลื่นเอง
อย่าดันอย่าดัน อ่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะเหมือนแบบ
เอ้าพี่ฟิล์มกลับไป <laughs> คือด่านเนี้ยทุกคนคือแบบว่าให้ผ่านด่านไม่พอนะคะทุกคนคือจะลื่นด้วย
โอ้
มีหิมะนะ
ลื่นเหรอมัน
อารมณ์เหมือนแบบเรามาเล่นเกมมาริโอนะ
ลื่น ก็ดันฟิล์มอ่ะ
ห้ามโดนหิมะจากท่อนะพี่พีมตัวหายเลยนะ
เอ้า
หายไปแล้วเห็นไหม
ไม่ใช่ตัว
เป็นไงพี่ขอไปก่อน
อ้าว
เอาไม่รู้กันโดน
พี่ฟิล์ม
เอาเบรกไม่อยู่นะกันเบรกไม่อยู่
กัด วันนี้เราคงไม่ได้ไปไหนกันสักที
เอาปากก่อน
ทีนี้มันลื่นจะมัดเลยหิมะจะเต็มไปด้วยความลื่นนะเนี่ย
ตาฟรีแป๊บนึง
น่าจะมี item ในการรองเท้าลื่นหน่อยอ้อย
โอ้ยกลับไปเลย
พี่ไปก่อนเลยค่ะ
เอาเกมกลับไปก่อน
อ่ะแบบกัน
โอเคกลับไปก่อน
กับ
เกือบแล้ว เอ้าโดนแขน
ห่วงใน
อุ้ยเฮ้ยทำไม
เนี่ยตรงนี้ยากครับตรงท่อมันหมุนนะโฟกัสใช่ไหม
ใช่พอยากค่ะพี่เบมระวัง
ไป เดี๋ยวพี่ก็มาเบียดอีกเอ้าไปแล้ว
ฮะ
นี่เดินชิวเดินชิว เย
นี่ไม่หนาวเลยใส่เสื้อมาอย่างชิว
้
ผ่านแล้ว
อ้าว มันตกอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะ
โอเค
อุ้ย
มาแล้ว
เข้าไปที่ท่อดำเลยสิคะ
กล่องอ่ะเอ้า ไม่ทันเก็บกล่องเลยอะ
โอ้
แค่นี้เหรอ
ใช่
นี่ห้องลับก็มีแค่นี้นะแต่เราก็ได้อารมณ์ตัวเล็ก
แล้วเมื่อกี้มีกล่องให้เก็บด้วยเหรอ
ฮะ
ลงอะไรนะวีม
เมื่อกี้มีกล่องให้เก็บด้วยเหรอ
ใช่เป็นกล่องของขวัญค่ะคือในนั้นจะมี item ของเล่นอยู่
อ่ะแล้วเราได้เก็บ
เอ้าแล้ววินโดนผลักมา ขอไปเก็บก่อนได้ไหม
อ่ะเข้าไปใหม่เข้าใหม่เอาใหม่
ขอเข้าไปก่อนครับขอเข้าไปก่อน
เอาไปเข้าไปเก็บของขวัญกันไหนเพื่อนเพื่อนไม่รู้
เมื่อกี้เรา
โฟกัสเก็บไปแล้วค่ะ
ไม่อะไรผมยังไม่เก็บ
เอาโฟกัสเก็บไปแล้วใช่ไหม่
ใช
เก็บใหม่ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ลุงเก็บเอง
คือโฟกัสเก็บไปแล้วก็เก็บไปได้นะครับแล้วก็
อ่ะ
ใช่พี่พิม
นี่นะพิมจะเก็บแล้วนะ
ตอนนี้
คลิกเลย
พิมพ์เข้าเก็บ
ดูนะคะว่าพิมจะได้อะไร ได้อะไรหุ้
อุ้ยได้
ย
บ้านเหรอโอ้พิมได้บ้านทุกคนเด็กสร้างบ้าน
บ้าน
เย้
เย้
ของโฟกัสได้เป็นรถจิ๊บนะแต่ว่าเรา
อ่ะ แต่
ถ่ายไม่ทันนะ
พิมไป ไหน
อ้าวไปไหนแล้วพิม
การยกบ้านอยู่ เฮ้ยนี่คืออะไรอ๋อมีกล่องนี้ด้วยเหรอ
อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยแพท
เฮ้ย พี่พิมพ์ได้ของขวัญเบิ้ลน่ะ
เก็บได้ปะ
เอาได้บ้านอย่างเงี้ย
อ่ะ เกลือ ซอ
โฟกัสเก็บไปแล้วค่ะพ่อเดี๋ยวพิมเก็บ
เราก็เก็บแล้วเหรอ เฮ้ยบ้านใหม่
โอ
หุ้
โ
้
ย
ได้แต่บ้าน
อ้ย
คือทุกคนเดี๋ยวคุณโฟกัสจะบอกนะคะทุกคน
ด้วยพิมพ์ แล้วโฟกัสได้อะไรครับโฟกัสได้อะไรครับเนี่ย
โฟกัสนะคะโฟกัสได้บ้านหลังนี้ซึ่งเขาบอกคือบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่หายากเขาบอกเป็นบ้านที่หายาก
อ๋อ ของบ้านไม่มดอ่ะ
พอดูแล้วคือแบบไม่เหมือนบ้านธรรมดาจะมีแบบว่าประกายวิ้งวับออกมา อะไรอ่ะ
พี่พิมพ์ได้กันแน่
กระบองเพชร
กระบองเพชร
<laughs> อ๋อเขาให้เอามาตกแต่งบ้านไง พี่พิมคะกลับมาที่บ้านโฟกัสเลย
อ๋อ
แป๊บนึงได้ไหมขออีกนิดนึงได้ไหมตอนนี้กำลังหิวเลยนี่ไงเผื่อเพื่อนๆมาเล่นแบบนี้จะได้รู้ว่าเอ้ยมีของอยู่แถวไหนบ้าง
ค่ะ อ๋อนะ
แล้วพิมพ์ถือ
อย่าบอกนะโฟกัสแอบมาเก็บไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่าโฟกัสมาเล่นแบบนี้บ่อยไหม
<laughs>
เฮ้ย
ทุกคน
สุดหายาก
เฮ้ย ต้นคิดมาก
อย่างที่อันนี้ก็ไปดูจอพี่พิมพ์ก่อนนะตอนนี้
อุ้ย
แค่นี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
หมดยังกัด
หมดยังครับ
หมดแล้วค่ะโฟกัสก็หาไม่เจอเหมือนกันแล้วค่ะ
อ๋อ
โอเคเราหมดแล้วก็ได้โอ้โหเสียดายยังเลย
นี่โฟกัสจะเอาบ้านมาตรงนี้โอ้ไม่ได้
ไหนโฟกัส
คือความที่เราเป็นตัวเล็กเราก็สามารถสร้างบ้านเล็กๆไว้อย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
เอ้ยแต่เราเข้าไปไม่ได้นะคะพ่อบ้านเลยนะ
We wish you a Merry
เหรอ
ใช่
Christmas We wish
เอ้ยพี่ดูบ้านโฟกัสดิเดี๋ยวมันลื่นเหมือนนะพอเราตัวเล็กแล้วมันรู้สึกเดินลำบากนะทุกคน
ใช่มีคิดเหมือนกันมันแบก
เพราะว่าแบกบ้านมาหรือเปล่าครับมันเลยเดินลำบาก
ไม่ใช่ค่ะพ่อดูนะคะเวลาที่เราไม่แบกบ้าน
ก็เดินลำบากเหมือนกัน
มันเหมือนมันลื่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่ฟิล์มเอาไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวโฟกัสจะวางเดี๋ยวโฟกัสขออันหนึ่งนะโฟกัสวางมาตรงไหนดี
อ่า
นี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะตกแต่งบ้านกันตอนนี้
ขอตกแต่งบ้านกันนะคะทุกคนอ่ะฮะ
ไม่เป็นไรตัวโตกัน โอเคมา
เอาโตได้แล้วอ่ะ
อ่ะพี่ฟิล์ม
ตกแต่งบ้านไว้ตรงไหน
โอ้แสดงว่าโฟกัสยกบ้านหนักไปเห็นไหมทุกคนพ่อตัวโตเลย
อ่ะไว้ตรงนี้แล้วกัน
อ่ะ โอเคงั้นโฟกัสเอาบ้านไว้ตรงนี้อ่ะ ไม่ตรงกันเลย
งั้นฟิล์มวางข้างๆโฟกัสแล้วกันฟิล์มได้บ้านวางไว้ตรงนี้
นี่มันเป็นบ้านสำหรับคนตัวเล็กหรือเป็นกงเต็กนะฮะ
วางไว้ตรงนี้ดี
แล้วโฟกัสก็จะเอาพี่ฟิล์มดูโฟกัสจะเอารถคันนี้ ไว้ตรงนี้
อ่ะแล้วมันก็แถวนี้ก็จะมีต้นกระบองเพชรใช่ไหม
แล้วโฟกัสก็จะเอาต้นอันนี้ไว้กับตรงนี้
โอ้นี่คือสิ่ง
อุ้ยยังสวยอะโฟกัสเหมือนแบบเมืองจิ๋ว
ที่ได้มาใช่ไหมครับพี่วิม
ใช่ค่ะ
นั่นรถจิ๊บรถคันนั้นที่โฟกัสได้มาครับบนขวามือ
ว้าวนี่ไง
นี่รถจิ๊บที่โฟกัสได้มานะครับ
เป็นไงโฟกัสขอเอาวางไว้เนี่ยเผื่อขับในเมืองอะไรประมาณนี้
นี่คือสิ่งของ ที่ได้มาทั้งหมดของแมปนี้นะของบ้านหลังนี้ใช่ป่ะ
นี่ สองคันไปเลยนี่อุ้ยสวยนะโฟกัสว่า
งั้นไปเราไปย่อเหมือนเดิมดีกว่าไป
โอเคโอเคได้
ไหนอะย่อไงนะตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ
พี่ฟิล์มบังโฟกัส โอเค
ทุกคนเดิมเพื่อที่ตัวเล็ก
คือเรา
นี่
มาพี่ฟิล์มพร้อมเล่นซ่อนแอบหรือยังคะ
ไปปิดตาในเมืองปิดตาในเมือง
มา
พี่ฟิล์มคะพี่ฟิล์มปิดตาเลยเดี๋ยวโฟกัสอันนั้นไป
ได้
เฮ้ย
เอ๊ะดูแล้วกันแอบไปไหน ไม่รู้นะครับ
<laughs> นับหนึ่งถึงเท่าไหร่ดี
นับ1 ถึง 30ดีกว่าไปเดี๋ยวโฟกัสไปแอบก่อนนะพี่ฟิล์ม
โอเคมา
โอเคอ่ะหนึ่งสองสองสาม แปด 9 30
หาได้เลยครับ
เช็คกันนะ
เดี๋ยวพอหาไม่เจอเราจะค่อยๆใบ้บอกพี่ฟิล์มนะ
ในรถเหรออุ้ยมีฟิวชั่นกับรถทุกคนดู
ครับคำใบ้แรกบอกอะไรพี่ฟิล์มเนี่ย
คำใบ้แรกเหรอถ้าเกิดจะหาเหรอ
นุ่มสบาย
นุ่มสบายสบายใจนอนปุ๊บหลับปั๊บเลย แบบว่า
บอกไปนี่พี่ฟิล์มจะรู้แล้วนะครับเนี่ย ข้อสอง ไม่ใช่ชั้นหนึ่ง
นี่ชั้นหนึ่งเหรอ
พี่ฟิล์มมีลิฟต์ครับพี่ฟิล์มต้องหาลิฟต์ขึ้นไปนะ
ลิฟต์อะไรคือเนี่ยลิฟต์
โอ้ยคือลิฟต์เป็นด้วย
นุ่มสบาย นุ่มสบายเหรอต้องเตียงนอนหรือเปล่าฮะ นี่ไงในหมอนเนี่ย ไม่มีเหรอ ใช่เหรอนี่เหรอ นี่ก็นุ่มสบายนะ
คำใบ้ที่สองไม่ใช่ชั้นสองครับคำใบ้ที่อะไรแล้วเนี่ยไม่ใช่ชั้นสองครับ
คำใบ้ที่สามค่ะ
คำใบ้ที่สามใช่ไหม
ไหน
ไม่ใช่ชั้นสองครับ
ชั้นสามเนี่ยเหรอเตียงนี่เหรอ
ใช่ป่ะนะ
เจอแล้ว
เฮ้ย พี่เห็นเราด้วยเหรอ
เห็นค่ะ
แล้วเขาโยนเรามาเหรอเนี่ย
เห็น
ทุกคน
เฮ้เฮ้เฮ้
อ่า
เฮ้ เฮ้
ตอนนี้ละเล่นซ่อนแอบเสร็จแล้ว
โอเค
เฮ้ย
ภารกิจต่อไป
อ๋อโอเคค่ะ
ภารกิจต่อไปดีกว่าเนาะ
ภารกิจต่อไปเลยดีกว่าทุกคนไป
ไป
ภารกิจต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปเล่นหิมะข้างนอกกัน
รอด้วยรอด้วยมันเดินยากมันเดินยาก
อ๋อไหนๆมีหิมะนั่งนี้เราต้องเล่นให้คม
ใช่ค่ะคือเราจะไปเล่นหิมะนะคะทุกคนไปปั้นหิมะแล้วเราก็จะไปเล่นน้ำแข็งแบบว่าที่แบบว่าลื่นๆนะคะพ่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขี่กระเช้ากัน
แต่ว่าตัวเล็กขนาดนี้จะปั้นน้ำแข็งปั้นหิมะได้แล้วเนี่ย
เวียนไปไหนอ่ะ
ตกโลกก่อนนี่
อ้าว
เอาไปพิมพ์
<laughs> ตัวเล็กไป
อ้าวโอเคมา
จะมาเหยียบเรา
พี่พิมพี่พิม
เอ้ยยัด ลาลาลีลา
เฮ้ยนี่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 
ลาลีลาลีลาลีลีลาลีลาแล้วจะกัดขี่อะไรเนี่ย
ทำไมมันจมหิมะอย่างนั้นนะ
เป็นอย่างเงี้ย ไหนลองขี่มั้งดิ
อืม
นี่เหรอ just
เฮ้
อุ้ย
ย
จมหิมะหมดเลย
ตกโลกอีกแล้วอ่ะ ดำดินเลยอ่ะ
จะมีไปยังไงเนี่ยต้องเอาเครื่องบินแล้วมั้งเนี่ย
ขึ้นไงอ่ะอุ้ย นี่คืออะไรโฟกัส อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
เป็นความลับของโลกใบนี้
ที่เราเจอครั้งแรกนะเนี่ย ตกโลก
มาทุกคนเดี๋ยวจะไปปั้นหิมะกันนะคะโอ้ตกโอ้โหตกนะคะพ่อ
ตกโลก
การเป็นคนตัวเล็กนี่ลำบากชะมัดเลยนะข้างบนมีหิมะก้อนหนึ่งนะครับ
คือ ไอ้พ่อคะเดี๋ยวเราไปปั้นตรงนู้นดีกว่าเพราะตรงนู้นหิมะเยอะกว่าค่ะพ่อ
นี่คืออะไรอ่ะนี่เหรอคลิกได้ด้วยเหรอ
อ๋อ ก้อนหิมะไงพี่พิม
อุ้ย
ตอนนี้พี่พิมกลายร่างเป็นแมงกุจิ
อย่างนี้เหรอ
โอ
ทับโฟกัสได้ไหม
้วันนี้ได้ตัวจะได้ก้อนใหญ่ขนาดไหน โอ้
พี่ฟิล์ม
พี่พิม
เฮ้ย ไอ้เราเดินมาเก็บเลยเอามาทำอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
มีตัวมีเป็นตัวอื่นได้อีกนะพี่พิม
เฮ้ย
แล้วไงต่อเราสามารถเข้าไปได้
ลองปั้นเป็นตัวอื่นอีกสิครับน่าจะ
ได้
ได้ค่ะ
ได้
เผื่อมัน
เดี๋ยวเราไปหาหิมะอีกดีกว่า
ทำนะคือ snowman เป็นรูปนี้ใช่ไหมลองปั้นอย่างอื่นดูนะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบเหมือนกับอันนี้หรือเปล่าใส่หมวกสีแดง
นี่พวกนาย
อะไรอย่างเงี้ยไป
พวกขยายร่างเป็นตัวใหญ่น่าจะสะดวกกว่านะ
โฟกัส
นี่ทุกคนเห็นหิมะตรงนั้นไหมเดี๋ยวเราจะลองไปปั้นดูกัน
เอานู่นข้างบนเป็นเครื่องทำหิมะด้วยนะข้างบนนะ
ได้ ไปกันเราไปปั้นกันใกล้ๆตรงอันเก่าไหม ว้าย
เฮ้ย
ตกโลกเนี่ยเลย
ขออันนี้แล้วกันขอนี้ก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เป็นไรอ่ะเขาเรียกตัวอะไรครับเนี่ย
หมา
หมาอะไรอะสิงโต
สิงโต
อ๋อเหรอ หมา
โอ้ตอนนี้ได้เป็น snowman แล้วนะก็ได้เป็น
อ๋อเหรอ
สิงโตโอ้นี่ใครมานะเพื่อนบ้านมานะครับเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปเราไปไหนดีนี่ตรงพ่อตรงนั้นไหมคะกระเช้าเดี๋ยวเราไปขี่กระเช้ากัน กระเช้ากันดีกว่า
กระเจ้า
โอเค
นี่ลืมตรงนี้ลืมตรงนี้นี่นี่นี่
เดี๋ยวพี่บีเห็นมาเลยเดี๋ยวพี่ไม่เจอเรานะ
เบม
ที่ไหน
เนี่ย
โอเค
เดี๋ยวพี่บีตกโลกอีกนะฮะ
ตกลงเนี่ยอีกตัว
เฮ้ยลื่น
เฮ้ยเฮ้ยหิมะ
อุ้ย
โอ้ยวิมตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้เป็นตัวใหญ่
พี่พี่มากันขอ
โอเคโอเค
พี่วิมเดินไม่กี่ก้าวก็แบบว่าไปไกลแล้วอะ โอ้โหเราขยายได้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่ ปั้นตรงน้ำแข็งไม่มีหิมะด้วย
แต่ก็ยังขึ้นนะ
อย่า อย่า
เอามาบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกัน
เอาบวกกันบวกกัน
เอาเป็นแมวสิงโต
เฮ้ย มันตั้งเป็นสิงโตหมา สิงโตหมา
สิงโต
ไปมุ่งหน้าสู่กระเช้า
ไหน
ดอกไม้กันเอาไม่ใช่
นี่คือไม่หนาวเลยเนี่ย
นี่ไม่มีมาชิลมากนะ
ไหนเปลี่ยนเสื้อหน่อยสิเอาแบบเป็นคุณลุงซานต้า
เฮ้ย ใต้นั้นมีอะไรอ่ะ ของขวัญ
กินไปนี่ดีกว่า
แอบได้ของขวัญอีกแล้ว
มันจะทำให้มันแบบว่า คอนเซ็ปต์นะครับคริสต์มาส
ต้นไม้
พี่ฟิล์มของขวัญ
เนี่ยก็ตรงกับคริสต์มาส
พี่บีมมีไหมของพี่บีมจะเจอไหม
ไหนครับ เจอ
อุ้ย
เฮ้ย โหพี่บีมหนาวมากนะแปลงร่างเป็นอะไรนะ
เฮ้ย
หายากสุดๆหรือเปล่าไม่รู้
ไส้กรอก
เฮ้ย วัว
พี่บีมได้เป็นน้องวัวมานะ
ดูดิ ดูดิฮะแค่เนี้ย ก็เห็นปะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยเป็นเท้า
อะ
นี่โฟกัสเป็นอันนี้ดีกว่าวันคริสต์มาสก็ต้องมี snowman
Snowman แต่พิมพ์อันนี้เข้ากับคริสต์มาสสุดละที่พิมพ์ใส่นะ
ไม่เข้าเลยนะพี่บีม
อ้าวเหรอ ไหนกระเช้าเนี่ยเราเดินไม่ถึงนาทีเราแวะไปข้างทางก็เจอ
อย่ากดรถคันนั้นนะ
โอเคงั้นพิมพ์จะกด
กดแล้วพี่บิมบินเลยนะ
นี่ให้กองมากัดอ่ะสวดมาก่อน
นะโม
นะโม
ขอให้ได้ของดีๆเปิด
ไป
เฮ้ยในนก อะไรเนี่ยเขาเรียกนกพิราบป่ะ
ดู พี่บิม
มาเลย snowman
เราพร้อมที่จะขึ้นกระเช้าแล้วนะ
นั่งเลยอ่ะ
เอามานี่รออย่างงี้
หนึ่งสองจ้ำ
เออ
หมุนรอบๆให้เพื่อนดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ
โอ้ยถ้าเกิดเราได้ไปหิมะไงโฟกัส
มีอะไรบ้างเนี่ย ท่อกันมีอะไรครับเนี่ย
ตรงไหนคะ
นั่นเอาท่อ อ๋อ
เฮ้ยอ๋อเป็นสไลเดอร์ใช่ไหมเฮ้ยน่าสนใจเราอาจจะแบบสไลเดอร์แล้วเราก็จะลงไปเลยก็ได้เดี๋ยวน่าสนใจทุกคน
อ๋อ
กัด
เฮ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นฮะ
ดูต้นคริสต์มาสตรงนั้นนี่
ตัวพิมพ์ดิ
อะไร
นี่เลย
อ้าวพี่เป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิงไปแล้ว
เป็นผู้หญิงโอเคไหนนะพ่อให้เดินนะ
เป็นทางลง
อืมใช่มันรู้สึกหนาวมากเลยนะ
ทุกคนคือระหว่างที่เราขึ้นมานะคะเราก็จะดูกล่องของขวัญไปด้วยนะคะทุกคน
รู้สึกหนาวไหมโฟกัส
อ๋อ
หนาว
โหแต่ตรงนั้นเธอก็หนาวสิเธอไม่แต่งตัวให้มันแบบว่า อุ่นๆกันเนี่ย
ได้เดี๋ยวลองหา <coughs> เดี๋ยวลองหาดู
เธอไม่เป็นพันนวมแล้วเหรอนะเมื่อกี้
นี่ไง
ไส้กรอก
เป็นเฟรนช์ฟรายแทน
นั่น
เฮ้ย
อ้าวแล้วเป็นเหมือนกันด้วย
<laughs>
เฮ้ย B1 B2 ไง
ปีหนึ่งปีสอง
นี่หมุนกลับแล้วนะเธอไม่ลงกันเหรอ
อ่ะลงลงลงฉันขอโทษ
โฟกัสนี่เราแบบมัวแต่แต่งตัวไม่ได้ดูเลยนะ
พี่คะมาเร็วค่ะลงมาตรงนี้เร็ว
เอาไงดีเราจะเล่นอะไรกันดี
นี่ข้างล่างค่ะพ่อเห็นไหมคะตรงนั้นมีสไลเดอร์
ดูเป็นไฟแมน
อย่างนี้ต้องมีไม้ลื่นให้เราดิสกีให้เราเปล่า
ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ดิสเกีย
อย่าบอกนะว่าเขาให้เราเอารถอันนี้แทนอะ ลองแล้วกัน
เฮ้ยนี่ไงการ์ดเป็นหมี
เฮ้ย
ไอพี่
พุ่ง
ปลาแล้วจะลงมายังไงดี
ไปแหวนนอ
นั่นมันหมา
นหมาขั้วโลกกันไปหนอ เฮ้ยครับ ไป ตรงนี้แรงแน่
โอ้
ไป ว้ายลื่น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 
ยจิ้มหมายจิ้มหมดเลย
โอ้ โอ้ย หมุนไม่หมดไปแหวนแหวนแหวนทำไมหนอ
ตกใจ
เฮ้ย
ไม่หนอ
แล้วนี่คือ
เข้าอุโมงค์ได้หรือไม่
ไปวง
อ๋
โอ้ย
มือ
อ
โอ้
ไปมือ
ย
ตอนขึ้นไปไปอย่างนานเลยตอนลงมานี่ไม่ลงแป๊บเดียวเอง
แล้วตอนขึ้นนะครับ
ฮะ
ตอนขึ้น
โอ้คือเราขึ้นลำบากนะพี่บีม
ขึ้นลำบาก
<laughs> ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนอุ้ยผมก็อยากไปดูบนภูเขาอะเดี๋ยวนึงนะ
จะไปไหนครับ
คือบอกว่ามีเยอะมากเลยนะคะพ่อที่เนี่ย
คืออัปเดตเยอะใช่ไหม
เรามีให้เราเซอร์ไพรส์ตลอดเรื่อยๆนะ
ใช่แบบนี้
สำหรับ map Livetopia
ค่ะ
เราก็จะมารีวิวให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะถ้าเกิดเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เราจะไปเล่นหิมะกันก่อนนะครับผม
มา
โอเค ครับ
อ่ะ
See you
ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ก่อนไปนะครับผมจะมาเปิดกล่องให้ดู
เอาไปเจอพี่พิมพ์
ฮะ
ใช่
โอ
3
้
2 1
เปิดด้วย
ได้เหมือนกันเลย
ต้นไม
ขออีกคนขอ้อีกคนตัดไปที่โฟกัสตัดไปที่โฟกัส
อ่ะปักไว้มาตรงนี้ยังไงดีโฟกัส ไป let's go
ขอดูดีๆก่อนจบ
โอ้ย เฮ้ยโคตรแจ๋ว ไปลาคนดูสวัสดีครับ
กดกระดิ่งด้วยนะ